รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถยนต์มือสองราคาประหยัดนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ค่ะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ทุกการเคลื่อนไหวของทางช่องของเรา รถสวยราคาย่อมเยาแบบนี้นะคะ น่าใช้เลยทีเดียวค่ะ เป็นรถเก๋งมือสองบ้านๆนะคะ รถ Toyota Vios ปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ รถสวยสีสันเต็ม หน้าเดิมหลังเดิมจัดทรงแล้ว แต่งท่อ รถขับดีพร้อมใช้ ภาษีไม่ขาด เอกสารพร้อมโอนเลยนะคะ ราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตามสภาพนะคะ เป็นรถมือสองผ่านการใช้งานมาแล้ว เน้นตามสภาพตามราคากันค่ะ มีเอกสารครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาด สนใจลองขับกันก่อนได้แถวสายไหม สามสิบแปด โทรคุยโทรนัดล่วงหน้าติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป และแนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ